ดีเจอ้อมค่ะ ห้าโมงเย็นกับอีกสิบเจ็ดนาทีนะคะคุณผู้ฟังเรามาพร้อมกันกับเพลงที่บางคนก็อ่ะเลือกเพลงนี้มาสุลุปกาตะไปเฮอ่าไม่ได้ฟังนานแล้วขอบคุณมากเลยนะคะหลายเพลงบางคนพอบอกเปิดแล้วก็บอกเออไม่ได้ยินนานแล้วขอบคุณคนที่ขอนะคะอ้อมว่ามันก็น่าเอ็นดูนะคะเวลาที่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยคนนั้นขอคนนี้คนนี้ฟังคนนั้นอะไรเงี้ยมีคนถามพี่อ้อมหนาวเหรอครับ เออ เรียกได้ว่าหนาวมากดีกว่าค่ะคุณผู้ฟังไม่ใช่หนาวธรรมดาก็คือบอกว่าห้องจัดรายการที่เนี่ยค่ะคุณผู้ฟังมันหนาวจริงๆนะคะ ถ้าเราเห็นว่าคนทำงานเดินเข้ามาเนี่ย คนที่อยู่ในบนชั้นนี้ประจำทุกคนจะมีเสื้อหนาวใส่แล้วก็ความหนาขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของการอยู่ว่านานมากน้อยแค่ไหนและช่วงของการแดดจัดไหมถ้าช่วงแดดจัดมากก็จะมีความอุ่นจากข้างนอกเข้ามาช่วยแต่ถ้าเป็นช่วงแดดไม่จัดจัดไว้เย็นกันเลยทีเดียวนะคะขอให้คุณฟังได้มีโอกาสเข้ามาลองอยู่ในห้องนี้สักปีสองปีคุณจะพบว่าคุณจะเป็นหนุ่มเป็นสาวคงสภาพไว้ได้ที่เท่าเดิมเพราะ อีกนิดเดียวเหมือนขาดแค่ฟอร์มาลีนเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลยทีเดียวนะอ่ะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังที่พูดคุยกันหลากหลายเรื่องนะคะในระหว่างที่คุณเปิดแอปพลิเคชันแน่นอนคุณสะสมคะแนนและคะแนนจะนำไปสู่อะไร redeem ยังไงเดี๋ยวจัดการกันอีกช่วงหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้อ้อมขอพูดเรื่องนี้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของออมสินที่เขาจัดเต็มผู้โชคดีเงินล้านวันหนึ่งอาจจะเป็นคุณค่ะงวดถัดไปงวดนู้นนู้นนู้นเพราะว่าเขามีคอนเซปต์ออมสบายลุ้นสนุกกับสลากออมสินสองปีใบสลากและดิจิทัลทั้งสองแบบนะคะลุ้นรับอภิมหารางวัลมูลค่ารวมแปดสิบล้านบาทรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทและรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทฝากครบสองปีรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองศูนย์ บาทต่อหน่วย พิเศษบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยและเงินรางวัลเต็มไม่เสียภาษีตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบพฤศจิกายนหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังฝากเลยนะคะง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo อ่ะอันนี้ก็เป็นที่ต้องบอกกันไว้นะคะเงินออมก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพยายามมันไม่ต้องใช้จำนวนที่เยอะค่ะมีเท่าไหร่ออมเท่านั้นและถ้าคุณติดที่จะชอบลุ้นความสนุกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องมีข้อความของคุณผู้ฟังก็มาแชร์บอกว่าที่ออฟฟิศของหนูก็หนาวมากเหมือนกันค่ะพี่อ้อมใส่เสื้อกันหนาวถุงเท้าถ้ามีถุงมือจะดีมาก เฮ้ยทำงานที่ไหน ถึงขั้นถึงใส่ถุงมือเลยเหรอ โห แต่บางทีนะคุณผู้ฟังเวลามันหนาวเหน็บเข้ากระดูกอ่ะมันก็มีผลกับสุขภาพเหมือนกันบางคนนะคะก็จะมีถุงร้อนเอาไว้ประกบประคบกันในบางจังหวะก็มีจริงๆไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคุณผู้ฟังร่างกายของคนแต่ละคนมันมีความสามารถในการเข้ากับอากาศหรือความอะไรเงี้ยความร้อนความเย็นรับได้ไม่เหมือนกันมันเขาเรียกว่าอะไรเราจะเอาตัวเราไปกำหนดคนอื่นไม่ได้ว่า โอ๊ยแอร์แค่นี้เองเธอทำไมทนไม่ได้ เกลียดเวลาใครพูดอย่างเงี้ย เออร่างกายแข็งแรงก็ดีแล้วอย่ามาข่มคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นค่ะอะ เรื่องของคนอื่นบางทีเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเยอะเดี๋ยวเราจะเหนื่อยเอาเรื่องของเรากันดีกว่าเพราะบางทีคนเราก็มีปัญหาของตัวเองมากพอแล้วแล้วถ้าปัญหาของคุณตรงกับพวกเขาแล้วเราก็คุณอาจจะได้แนวคิดและวิธีปลอบใจของดีเจของเราทั้งสามคนก็ได้นะคะสัปดาห์นี้เดี๋ยวเจอกันค่ะ
พุทโธ